สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องเฮียอิงคนบ้านดุงเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู ตำกุ้งทูโทนพี่น้องสองสหายมื้อนี้กุ้งสองสหายพี่น้อง มีกุ้งน้อยกับไอ้กุ้งลายเสือเฮาพี่น้อง ว้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ตัวใหญ่ๆเฮาคือเก่าเนื้อเด้งๆหวานๆเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง อันดับแรกก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเฮียอิงนี่เนาะพี่น้อง เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มาเด้อพี่น้อง ทุกช่องทุกบ้านคือเก่าล่ะมาแซ่บนำเฮียเนาะลงมือแล้วพี่น้องมา ผักเฮากับผักสดคือเก่าล่ะพี่น้องมาพี่น้อง แซ่บๆนำกันมื้อนี้ เฮ็ดเองพี่น้องตำเองบ่ได้เฮ็ด ตำให้เบิ่งเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บมาก <laughs> ขนมจีนลืม แซ่บพี่น้อง กุ้งเหลือก็เลยได้เฮ็ดกินแล้วพี่น้อง ก็เลยบ่ได้สั่ง <laughs> แซ่บพี่น้อง ว้า ใหญ่คัก แซ่บ กล้องโฟกัสเลยพี่น้อง มันโฟกัสแล้วมัน แสงมันย้อนแล้วมันดำ ก็กินได้แน่พี่น้องผักก็ได้ <laughs> แซ่บพี่น้อง ตำกุ้งสดทูโทนบ่ <laughs> กินเมนูยังบ่ทันได้กินก่อนบ่พี่น้อง สองสหายเนาะ แซ่บพี่น้อง เครื่องเน้นๆ เนื้อแบบหวานมาก เครื่องเน้นๆ อื้อหือ ท้องก็ได้ มาพี่น้อง มื้อนี้ขอให้ทุกช่องทุกบ้านโชคหมานเด้อพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ถืกเลขทุกคนเด้อพี่น้อง เนื้อหวานมากพี่น้อง รสชาติแบบ เผ็ดนัว แซ่บพี่น้อง ผักแซ่บเลย สลัด แบบพี่น้อง ลืมกินอันนี้เลยพี่น้อง ปลาขา ฟินมากพี่น้อง เนื้อหวาน เด้ง หากุ้งหน่อยพี่น้องจางมาหมดแล้ว แซ่บพี่น้อง อะไรจะไปฟินขนาดนี้ <laughs> พี่น้อง น้ำก็หยุดอยู่บัดนี้ แซ่บ ฟินแฮงพี่น้อง พี่น้อง แซ่บแฮง เมนูนี้สุดยอดเลยมื้อนี้ <laughs> ตำกุ้งสดทูโทน2สหายเนาะพี่น้อง แซ่บนัวคือเก่า กะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเฮียเองนี่เด้อพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับมื้อนี้เฮียเองก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ